จับมือหน่อยค่ะ จับมือหน่อย จับมือหน่อยค่ะ จับมือศิลปินหน่อย
เออ ไปจับพ่อจ๋า
จับมือหน่อย จ้าจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย ศิลปินจุ๊บแก้ม เอาจับอีกจับอีกจับอีก
ศิลปินยังไงจะเข้าหอมแก้ม
จับอีกจับอีกจับอีก จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บไปยัง จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย เก่าท่านไหน ทุกท่านสามารถเข้ากลุ่มชมไลฟ์สดวันปิดฤดูกาลนะครับนั่นก็คือวันพรุ่งนี้นะครับเป็นวันเกิดผมด้วยนะฮะช่วงกลางวันนี้ทำบุญตักบาตรแล้วก็บายศรีสู่ขวัญนะครับแต่ช่วงกลางคืนก็แสดงเต็มรูปแบบเต็มวงเต็มโชว์ แบบใจเกินร้อยล้วนๆไม่มีศิลปินรับเชิญครับแล้วก็มี ศิลปินเก่าที่จะกลับเข้ามาปีที่9นะครับก็จะมาเปิดตัววันพรุ่งนี้ด้วยนะครับมีโชว์ใหม่ด้วยแล้วก็ production เวทีแสงสีเสียงนะครับพิเศษเฉพาะวันปิดวงวันพรุ่งนี้นะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดได้นะครับ
อยากนำทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ฮ่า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  มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตเหมือนมีอยากนำทิพย์ชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที ฮ่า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  มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต
อ๋อจับมือเหรอเอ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 อ
รักหล่อหลอมใจให้เหมือนชาติที่ปักกีเธอไม่รู้รักท่วมใจล้นปรี ปานวิมานชิมปรีถ้าได้มีเธอ อย่าทำใจดำอย่าทำให้ฉันเจอ
รักหล่อหลอมใจให้เหมือนธาตุที่พักดี เธอไม่รู้รักท่วมใจหลอนทุกที ปานวิมานชิมพลีถ้าได้มีเธอ อย่าทำใจดำอย่าทำให้ฉันเจอ
มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ชโลมใจ
อาด อาด
ไม่คิดตะคายรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาทีฮ่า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 มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต
ลูกหนูเด็กก็เลยตี ตีแล้ว ตีแล้ว ต้องนิ่งซอยแม่จ๋าแน่ เรียกไม่ให้ขึ้นรถขึ้น หมูบเลย อาบน้ำแล้วรับ
อาบน้ำมันรับเลยเหรอ
ไฟประดับสร้างท็อปเพื่อร่างกาย
มันเป็นย่านฉลองโบสถ์